บริจาคคนละ 5,000 บาท เพราะว่าใช้ค่าใช้จ่าย 10,000 มอบให้ทางพราหมณ์
เฉพาะวันนี้นะ
เพราะว่าเราติดต่อประสานงานท่านนายกสุพจน์ไม่ได้เมื่อวานนี้ก็เลย
ไม่เป็นไร
ช่วยกันครับ
ทีนี้
เฉพาะวันนี้
จะบอกว่าให้รำเนี่ย เนื่องจากว่าที่นี่คือเป็นที่โปรดเกล้าของทุกคน เพราะนั้นทุกคนมีส่วนร่วมเช่นรำเนี่ยถวายพระพรก็เวียนแจ้งไป
ครับ
ใช่
วันพุธนี้เวียนโรงเรียนไหน วันพุธนี้ใครจะมา ท่านจะมาไม่มาเรื่องของท่าน ไม่มาเราก็มีของเรา
ครับผม
แต่ท่านต้องถามว่าท่านใช่ลูกหลานรัชกาลที่ 1ไหม เราไม่ได้บังคับนะแต่ให้เขาถามตัวเอง
ตอนนี้ที่เป็นหลักก็มีโรงเรียนผอ.สิริภพ
ก็ไม่เป็นไรครับ ท่านก็รับเลย
บ้านตัดหนองพลวง
แต่ว่าเราต้องการให้คนมาเพราะว่า
กันไป
ครับ
มันก็มีเวลาแค่นี้นะครับ หลังจาก ไหว้ครูมาเสร็จก็ต่อด้วยรำถวายพระพร
ครับ
แล้วก็มาจบด้วยเพลง ส่วนพิธีกรเนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มต้นก็เริ่ม ถ้ามีการถ่ายทอดเดี๋ยวท่านจะทำสื่อของใหม่นะ เขาไม่จำเป็นต้องเอามาแบบวันนั้น เขามีวิธีการถ่ายทอด ปรึกษาเขาอ่ะก็คือเราพูดเนี่ยมันจะไปออกที่สถานีวิทยุเอง
อ๋อไม่ต้องมาตั้ง
เดี๋ยวเราให้เขามีวิธีการเขา นะครับ
ท่านครับมีวิธีประหยัดเวลา
ครับ
ก็คือช่วงร้องเพลง รำเลยครับ เพราะว่า
รำพร้อมกัน
ใช่ใช่
รำพร้อมเลย
จับมือหน่อย
ท่านผู้ว่าครับ
เพราะว่าจังหวะมันนั่งอยู่แล้ว
ไปด้วยกันไปคู่กัน
ท่านผู้ว่าครับเราปฏิบัติอยู่แล้ว24เราทำอย่างนี้แหละฮะแต่บังเอิญนั้นท่านผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการไปนั่งอยู่ในพิธีปราพิธีเลยไม่เห็นท่ารำไง วันนี้ท่านผู้ว่าครับ ทางพราหมณ์นี้เขาจะเอาโต๊ะขยับเข้าไปข้างในแล้วให้รำอยู่ด้านหน้าไม่ให้ไปรำด้านหน้าให้รำอยู่ด้านตรงที่ยืนกันครับ
เส้นอยู่ด้านใน
ครับปรับนะครับ
แสงไม่พอค่ะ
ครับผม
แต่เวทีเราต้องอยู่ในวงเวียนหมดนะ
ครับผม
ไม่อยู่ข้างนอก
ครับครับ
คือทุกคนก็ต้องไปอยู่กับพระองค์ท่านทั้งหมด
ครับผม อยู่ในราชวัตรครับ
ใช่ใช่อยู่ในนั้นหมดนะเอาเครื่องเสียงเรียบร้อยนะ
ครับ
เครื่องเส้นสังเวยอะไรต่างๆก็
พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
พร้อม
เอาทีนี้ความเสี่ยงฝนตกทำไง
มั่นใจครับ
ไม่ตกค่ะ
ไม่ตกครับ
ไม่กันไว้ก่อน
ถ้าตกก็ยังก็ต้องดำเนินการต่อไปครับ
เพราะว่าผมจะไม่ขอซ้ำซากผมขอวันนั้นวันเดียว
คิดว่าตกไม่ตกก็ดำเนินการต่อไปไม่หยุด
ที่ตลาดซอกกาวท่านเห็นไหม เขาจะมาตั้งเต็นท์สีขาวห้ามตั้งเต็นท์อื่น เนี่ยอันนี้เราอาจจะมีธงมีอะไร หรือมีเต็นท์สีขาวมันก็ไม่น่าเกลียดแต่สูงหน่อย แล้วก็ไม่บดบังพระองค์ท่านแต่ว่าสูงที่คนนอกผ่านมาจะเห็น สีขาวนี่ดีที่สุดแต่สีพระองค์ท่านสีเขียวเพราะเย็นเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นเสื้อสีเขียวอันนี้ผมต้องไปสนามแข่งรถเพราะวันนี้มีชกมวยชิงแชมป์โลก ผมไปเป็นประธานร่วม แล้วก็ ผมดูก่อนถ้านักมวยต่อยมันเดี๋ยวผมขึ้นต่อยแทน
ท่านผู้ว่าครับผมต้องกล่าวถึงท่านประธานวัฒนธรรมอำเภอเมือง ซึ่งขึ้นตรงต่อท่านวัฒนธรรมจังหวัดอยู่แล้ว คือท่านสจ
ครับ
จันเดชนะฮะท่านบริจาคเสื้อ100ตัวเสื้อสีเขียว
เขียวนั่นน่ะ
เอาทีละอย่างนะทีละอย่างเพราะต่อไปเนี่ยเราจะมีวาระการประชุมทบทวนนะครับ
ครับ
ผมไล่ทีอย่างเอาป้องกันฝนตก ท่านไปคิดนะ คืออย่างนี้มันจำเป็น เพื่อความไม่ประมาทนะเพราะพิธีมันต้องว่าต่อเราจะเอายังไงที่มันก็ตั้งเต็นท์มันตั้งไม่ยาก ท่านใครจะเชี่ยวชาญก็อาจจะมีบริจาค ทีนี้เรื่องต่อไปสำคัญยิ่งเลยนะฟังให้ดีนะเนี่ย ผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดแน่นอน เขาจะย้ายผมเมื่อไหร่ถึงไม่ย้ายก็ต้องเกษียณแน่นอน แต่อันนี้ต้องอยู่เพราะองค์ท่านอยู่ที่นี่ นั่นต้องมีชมรม เช่นชมรม รักรอหนึ่งหรือชมรมอะไรหาชื่อที่ดีที่สุด
ครับ
ชมรมคมบุรีรัมย์ อะไรจงรักภักดีรอหนึ่งอะไรก็แล้วแต่
เหมือนที่ท่านพูดเมื่อเช้าเลย
คุณคุกกี้ ที่คุณพูดอะไร
เอาตามสโลแกนท่านดีนะชมรมคนบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกันสายเลือดเดียวกันลูกหลานเดียวกันที่
ใช้ชมรมนี้เลยครับใช้ชื่อเลยครับ
โอเค
ใช่
ถ้าอย่างนี้ก็โอเคเลย
ครับไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ทีนี้การเป็นชมรมเนี่ย นี่ผมนำเพื่อการคิดนะการเป็นชมรมมันก็เหมือนกับมันแคบคำว่าชมรม
ครับ
ทีนี้จะทำไงที่มันดูใหญ่ มันก็จะมีอยู่ 3-4 คำหนึ่งชมรมสองสมาคมสามสมัชชา สมัชชามันดูเป็น NGO อะไรไปหน่อยฟังแล้วมันจะไม่เป็น
สถาบัน
สมาคมดีกว่า
สมาคมดีไหม
เพราะเป็นทางการ
ถ้าเป็นสถาบันก็เหมือนการศึกษา
ครับก็เป็นสมาคม
ชมรมก็เล็กหน่อยนะสมาคมนี่สมาคมคือภาพใหญ่เลย
ครับผม
เป็นทางการด้วย
นะอันนี้จะอยู่ยั่งยืนยง
ครับ
ใครจะมาเป็นประธานชมรมประธานสมาคมก็มีกรรมการบริหาร
ครับ
หนึ่งแล้วนะสิ่งอันต่อมาคือกองทุน กองทุนพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ครับ
ตั้งที่นี่เลย
ครับ
ไปหาชื่อมา ทำไมต้องมีกองทุน เพราะ กองทุนนี้ จะเขียนว่ากองทุน พระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพื่ออนาคตลูกหลานชาวบุรีรัมย์
ครับ
ต่อด้วยอันนี้ อะไรก็ตามที่จะเป็นอนาคตลูกหลานใช้กองทุนนี้ทั้งสิ้น ผมยกตัวอย่าง ถ้าเด็กบุรีรัมย์คนไหนมันเรียนเก่งจริงๆนะ ไม่ต้องไปหาทุนไหนเอาที่นี่ไป แต่เรียนมีเงื่อนไขกลับมาต้องมาพัฒนาบ้านเกิด สอง ที่จะต้องทำนะ ต้องทำเรื่องเร็วที่สุดเนี่ยคือเครื่องสแกนเขาเรียก MRI โรงพยาบาลนี่ไม่มี ใกล้สุดคือสุรินทร์เราต้องหอบสังขารไปนู่น ไกลไปหน่อยก็โคราชเครื่องสมบูรณ์แบบ แล้วจะไปทำไม อันนี้เมืองกษัตริย์ตั้ง ใครไม่ทำเนี่ยผมจะฟ้องอีกเลย เพราะว่าโรงพยาบาลเขาคำนวณแล้วค่าใช้จ่ายปี เบื้องต้นใน2 ล้านค่าเช่านะเราไม่ซื้อนะ เครื่องแบบนี้ซื้อไม่ได้ไม่คุ้ม
ปีละ2 ล้าน
2 ล้านก็จิ๊บจ้อย ตีว่าเอาคนประชากร1,600,000นะผมตีแค่600,000คนเพราะอีกล้านเป็นเด็กเป็นอะไรก็ไม่เอา600,000เนี่ยคนละ10 บาทก็6 ล้านนะ จริงไหมจ๊ะ เนี่ยเฉลี่ยคน10 บาท10 บาทนี่เราเผื่อทุกคนนะหมายความว่าคนอาจจะ50,000คนอาจจะแสนคนอาจจะพันจะหมื่นก็มาเฉลี่ยกัน เข้ากองทุนนะทำไมต้องลงทุนเพราะตั้งเป็นมูลที่เนี่ยมันใช้ได้แต่ดอกเบี้ย มันจะไม่พอ แต่อันนี้เดี๋ยวให้สมาคมมาบริหารถ้าตั้งเป็นมูลที่เนี่ยเราต้องระดมเงินทุนสิ่งข้อดีมูลที่คือเงินมันไม่หายเงินต้นมันใช้ได้แต่ดอก
ครับ
มูลนิธิพระบาทสมเด็จเนี่ยพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพื่ออนาคตลูกหลานชาวบุรีรัมย์ ชัดเจนเลยตั้งอย่างนี้ ถ้าเป็นมูลนิธินะเราก็ระดมทุนให้มากที่สุด
ครับ
เป้าหมายผมอยากได้สัก100,000 ล้าน ท่านอย่าตกใจ พูดจริงสักล้านกีบ สัก100,000 ล้านกีบก็น่าจะประมาณ 1,000 ล้านบาท ถ้าได้ 1,000 ล้านบาทเนี่ยดอกเบี้ยตีเราฝากประจำระยะยาว ตี สัก 5%
เริ่มวันนั้นเลยก็ได้ครับ
ก็นี่
เริ่มวันจักรี
ไม่
เพื่อระดมทุนเพื่อก่อตั้งมูลนิธิ
ไอ้วันจักรีเนี่ยมันต้องเกิดแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราเริ่มต้นไปก่อนพอถึงวันนั้นระดมใหญ่
ระดมเข้ามูลนิธิ
ตอนนี้เราต้องสร้างกระแสแล้วก็ต้องเกิดก่อนพอถึงนู่นก็ระดมใหญ่เลยปีละครั้ง
ถ้างั้นตั้งแต่ปี
ไม่เหมือนกับเราไปทำบุญใหญ่อะ
ตั้งสมาคมไม่ได้แล้วพอตั้งสมาคมได้สมาคมก็มาทำมูลนิธิไปพร้อมเลย
ครับอันนี้ท่านเชี่ยวชาญ
เงินเบื้องต้นก่อนแล้ววันจักรี
ก็คือวันระดมใหญ่ ปีละครั้ง แต่การบริจาคก็ตลอดปีนะแต่ว่าใหญ่สุดเนี่ยปีนั้นมาใครจะมาถวายไม่ต้องถวายเงินถวายต่อหน้าพระองค์ท่านเลย เท่าไหร่มาถวายเลย นะ ทีนี้ เมื่อมีกองทุนเราต้องมีวิธีการหาเงินหนึ่งเราบริจาคสองอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
สร้างอนุสาวรีย์แล้วก็ใครที่บริจาคแล้วก็ให้
ทีนี้อนุสาวรีย์จดไว้เรื่องที่สาม
ทำเหรียญทำอะไร
อันนั้นคือวิธีหาเงินนะวิธีนั่นอยู่วิธีหาเงิน ซึ่งอันที่สามเนี่ยไม่เกี่ยวกับวิธีหาเงิน แต่ต้องมีเนี่ยหน้าศาลากลางตรงป้าย ผมจะสร้างพระบรมรูปท่านไว้ที่นี่ ที่บุรีรัมย์บอกลูกหลานรัชกาลที่ 1โทษนะผมไปหาแม่ไม่เคยเจอเลย วันก่อนผมจะเดินพระเกียรติผมเห็นรูปร5ตั้งอยู่ผมถามนายอำเภอว่าเฮ้ยที่นี่ร1สร้างไหม ที่นี่โหลนไม่รู้ชั้นไหนของร1
ครับ
ตั้งได้แต่ต้องอยู่ซ้ายมือ
ครับ
ขวามือต้องเป็นร1ที่นี่ผมจะสร้างให้สูงตั้งงานเลย
ครับ
ใครจะช่วยก็มาช่วย ใครไม่มาช่วยผมก็จะฟ้องอีก บอกเมืองของกษัตริย์ร1